มาครับ บัดนี้มาแต่งสโลปกันครับ แต่งสโลปนะ แต่งสวนหย่อมครับ แต่งสวนหย่อม เนี่ย แต่งสวนหย่อม แต่งแบบนี้ แต่งลูบให้มันเรียบอะครับ ลูบให้เรียบ ลูบให้เรียบ นี่ครับ สวนหย่อมนะ หินตัวนี้ก้อนไว้ จ่งไว้ครับ ก้อนนี้ จ่งไว้ นี่ก็ลูบเรียบ แต่งสวนหย่อมครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้โบนัสปีใหม่แล้ว แมคโครนี่ เพื่อนๆ แมคโครทั้งหลายนี่ได้โบนัสหลายปานใดเนาะครับ ทางพุ้นเนาะ ได้จักเดือนเนาะ ใกล้สิปีใหม่แล้วเด้นี่ ใกล้สิได้โบนัสแล้วครับ ผู้ใดก็ได้หลายปานใดคอมเมนต์บอกให้เด้อ ซุมทีมงานมักจกนี่ครับ ตอนนี้สิได้จักบาทบุ ปีใหม่ สร้างผลงานซะก่อนครับช่วงนี้ สร้างผลงานกันก่อน เงินเดือนเงินดาวนี่เป็นไงเนาะครับ ทักทายมาบอกกันได้เด้อ ผู้ใดได้เงินดีๆ ก็ได้ ทางพุ้นได้เดือนจั่งใด ได้ ตอนนี้ครับ แมคโครนี่คือว่าซบเซาครับ บ่แม่นซบเซาหรอก มันสิอยู่นิ่งๆ จักหน่อยครับ ช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับ มันก็สิเบิดฝนแล้ว เดือนหน้าก็เบิดฝนแล้วครับ นี่เดือนนี้แหละครับ เดือนตุลาเนาะ ตุลาเบิดฝนเดือนนี้นะครับ เดือนหน้าก็สิแม่นได้เกี่ยวข้าวแล้ว ผู้ใดมีแผนเฮ็ดอันไหนต่อก็แนะนำมาเด้อครับ อาจจะขุดซงขุดสาดอกว่า ทางนี้ก็ใกล้แล้วครับนี่ จักหน่อยลงไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวครับ รถเกี่ยว เกี่ยวข้าวแล้วก็สิหาขุดสานำบ้านนะครับ บัดนี้ อันนี้งานบริษัทนะครับเนาะ อันนี้งานบริษัท งานบริษัทนี่กินเป็นเงินเดือนนะครับนี่ เงินเดือนนะครับ บ่คือรถเจ้าของเด้ รถเจ้าของนี่เฮ็ดได้ก็ได้ครับ อันนี้รถบริษัท รถเจ้าของนี่รับมาได้ก็ได้เนาะครับเนาะ รับงานนี่ โอ้ย รับยามฝน ยามฝนนี่ก็ นี่ยากยามฝนนี่แหละครับ แต่ว่างานบริษัทมันก็ 20,000 กว่า ก็พอได้ใช้ครับ ผู้ใดได้เท่าใดทางพุ้น ตอนนี้ขุดสาขุดคลองแล้วครับช่วงนี้ ลอกคลองลอกคลองว่าซั่นแหละ ว่ายามฝน จักหน่อยยามแล้งครับ งานชาวบ้าน งานชาวบ้านนี่เงินดีครับ อยู่บ้านผมก็เอารถมาเฮ็ดเอาเองก็ถือว่าได้ดีอยู่ครับ แต่ละเดือนก็กินเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ เหมาเป็นลูกนะครับ ขุดสา ขุดสา ถมทงถมที ถมทีกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ตอนนี้งานแมคโครนี่อยากซบเซา ยามฝน ต้องหาบริษัทครับ บริษัทได้ดีๆ เงินเดือนดีๆ ก็โอเคนะครับ พูดถึงว่า 30,000 กว่า 20,000 กว่า 30,000 ก็พออยู่ได้นะครับ หรือผู้ใดได้จั่งใด คอมเมนต์บอกให้เด้อ อยู่นี่มีแต่งาน เลี้ยงหินครับส่วนมากครับนี่เลี้ยงหินแบบนี้ครับ งานเลี้ยงหินงานหินครับอยู่ตอนนี้ เป็นงานเลี้ยงหินครับเก็บสโลงสโลกไปเรื่อยๆงานชิวๆครับอยู่นี่บ่งานบ่ได้ ยากอิหยัง อย่างเดียวคือ รับผิดชอบหน้างานก็ บ่ลื่นกันครับอยู่ไสก็คือกัน คนขับแมคโครนี่อยากหายากแล้วครับซุมื้อนี้ คนขับมันหาบ่ยากหรอกครับแต่คนขับดีๆมันฝีมือดีๆมันอยากยากอยู่ เพราะว่าซุมื้อนี้แมคโครนี่ผู้ใดก็ขับเป็นนะครับ คนขับเป็นหลายครับแมคโครนี่ ไผก็ขับเป็น แต่ว่าสิให้ ได้แบบ ค่าแรงถูกๆแล้วก็ได้คนขับฝีมือดีๆก็เป็นไปได้ยากครับเป็นไปได้ยากเถ้าแก่บ่ดีหรือว่า คันเงินบ่ชัวร์บ่นั่นแน่คนขับแมคโครเขาก็บ่ค่อยอยู่นะครับเนาะ อยากไลฟ์สดอยู่ครับแต่ว่าเน็ตมันบ่ค่อยดี บ่เป็นใจนะครับอยากไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ครับอยากไลฟ์สดให้หมู่เพื่อนๆได้เบิ่งอยู่ ก็ ยามแล้งนี่หาคนขับยากเลยแหละครับคนขับแมคโครนี่ยามฝนนี่มีรักษาไว้ครับรักษาคนขับไว้นะครับ เพราะว่ายามท่านต้องการที่เอาคนขับ เฮ็ดงานฝีมือหรือว่านั่นโน่นนี่นั่นเนี่ยมันบ่มีนะครับบ่มีแล้วก็คือว่างานรถก็ต้องจอดนะ มีคนขับดีๆคนขับฝีมือดีๆรักษาไว้ครับรักษาไว้ บ่แม่นว่าปล่อยเขาถิ่มยามฝนนะครับบ่ดูแลเขาจังซี่โอ้เขาหนีจากหมดนะครับแล้วเขาบ่หันหาพร้อมนะครับเฒ่าแก่บ่อึดบ่อยากเขาว่าคนขับบ่อึดบ่อยากก็คือกันครับแต่ว่าคนขับดีๆมันหายากครับ คนขับดีๆมันหายาก ฝากถึงทั้งคนขับนำกันทั้งเฒ่าแก่พร้อมนะครับ ก็คือว่าล่ะคนขับดีๆมันหายากครับ ฝีมือดีหายากครับผม เดี๋ยวฝีมือดีนิสัยดีหังยากกว่าเก่าอีก การงมเข็มในมหาสมุทรละ บางคนคนขับดีเฒ่าแก่บ่ดี บางคนเฒ่าแก่ดีคนขับบ่ดีก็มีผมไปนะครับมันก็มีปะปนเกี่ยงมันไปละ ไป ผู้ใดก็ อยากได้หม่องดีๆนะครับเขาดีนำจังซี่ ซ้ำค่าดูแลลงดูแลรถจังซี่ก็บ่กล้าให้ลูกน้องจังซี่มันก็ ธรรมดาล่ะครับก็หาคนขับใหม่คนน้อยในก็อยากออกคนนอกก็อยากเข้านะครับเนาะ คือว่าแหละ เป็นผมก็เลือกหม่องที่เฒ่าแก่ดีนะครับเฒ่าแก่ดีเงินดีอันนี้เงินก็ดีนะครับอยู่นี่เงินดีนะครับเบิกเขาได้เท่านั้นเด้ แต่ว่ามันก็สิได้น้อยให้ได้หลายบ่ฮู้แล้วครับแต่ว่าเฮาพอใช้เฮาก็อยู่ได้เฮาก็อยู่ไปครับ บ่ได้ซีเรียสนะครับ หม้องใดเฒ่าแก่ได้ลูกน้องคนขับฝีมือดีๆคนขับแมคโครเก่งๆฝีมือดีๆดูแลรถดีๆนี่ถ้าเรารักษาไปเลยครับเดือนละ30,000กว่าบาทนี่บ่แพงครับ แล้วก็บ่ถูกจนเกินไปบ่แพงจนเกินไปนะครับพอจ้างได้ แล้วยามเฮ็ดงานยากๆฝีมืองานฝีมือมากที่คนขับเขาบ่ได้ย้านนะครับเขาบ่ได้ย้านงานฝีมือนะครับเป็นตารักษาไว้ครับคนขับรถดีๆนะครับฝากถึงเฒ่าแก่เนาะ พูดถึงว่านะครับ ผู้ใดได้เฒ่าแก่ดีแล้วก็เกาะไว้เด้อ ผู้ใดลูกน้องได้ลูกน้องดีแล้วก็จับไว้ครับเกาะไว้ดีๆล่ะเป็นแนวทางจังซี่ดอกครับอันเว้าอยู่นี่ เอาผู้ขานี่ดีบ่ดีก็สร้างนะครับ เฮาอยู่ได้เฮาก็อยู่ไปนะครับ บางที่ลงไปตราดไปจันทน์ไปซุมองครับไป ประเทศไทยนี่จกโลกไทยไปเบิดแล้วครับ ประเทศไทยนี่ไปก็สิบ่ซุมองแล้ว ก็ดีบ่ดีก็สร้างนะครับคันแม่นฮอดเวลากลับบ้านเพราะว่าท่านนี่เฮ็ดกับเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเอาเองนะครับ ฮอดบ้านฮอดเรือนก็ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องลงไปเฮ็ดนานะครับอายุนี่เพิ่นก็ให้ลาได้นะครับลากลับบ้านได้จังซี่นะครับวันหยุดก็อาทิตย์ละมื้อครับอาทิตย์ละ1วัน เฮาสิไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เฮานะครับ เดี๋ยวยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำจังซี่ก็ลากลับบ้านได้จังซี่นะครับเรือนก็ล็อกไว้ซื่อ มันก็ ดีคนละอย่างครับ คนเฮาสิดีทุกอย่างเป็นไปบ่ได้ครับเป็นไปได้ยาก อันผู้ใดด่าก็บ่เคียดพระพุทธรูปนั่นแหละครับ คนป้อยคนว่าก็บ่ติงเป็นนะครับ พระพุทธรูปเท่านั้นแหล้ว รักษาเอานะครับบางคนนี่ซื้อรถให้ลูกน้องพุ่นเด้ครับซื้อรถให้ลูกน้องลูกน้องผ่อนเอา แล้วก็แล้วแต่สินน้ำใจนะครับเพราะว่าคนเฮาบางทีก็ เฒ่าแก่ดีๆนี่ โอ้ก็หลายเด้อครับเด้อผมก็งึดอยู่ครับผู้ห่าลางเที่ยเห็นลงในเพจนะครับเนาะ คนขับแมคโครนี่ เบิกได้ทีละ 6-7 หมื่นครับเบิกเงินเบิกทีละ 6-7 หมื่นแล้วก็หนีจังซี่แหมครับโอ้ผู้ขาก็บ่พ้อจักเที่ยเลยครับบ่เรื่องฝีมือก็ว่าแม่นพออยู่ในขั้นอยู่ครับอายุ40ต้นๆนี่ ก็ว่าแม่นเจ้าของผู้หนึ่งอยู่ เฮ็ดงานนะครับเนาะเฮ็ดงานก็ว่ามันเฮ็ดงานบ่แม่นว่าเก่งอิหยังนักหนาดอกครับเฮ็ดงานตามก็เก็บเงินได้ตลอดนะครับ บ่มีตีนะครับผมบ่มีว่าหม้องหันโน่นนี่นั่นหม้องนี้หม้องหันเฮ็ดงานบ่เรียบร้อยบ่เคยมีว่าเที่ยนะครับมีแต่เขาถามหาอีกนะครับ ก็ส่ำนี้ก็เอาละเนาะ คนขับรถก็ได้ว่าแนวสโลงแนวสโลปอิหยังยากๆก็ว่ามันผ่านมาซุแนวอยู่ครับ มันก็ว่ามัน ไปมาสู่หม้องสู่แจอยู่ ยามฝนก็ธรรมดาครับมันนิ่งๆแน่ล่ะยามฝน มันวัดกันพุ่นแล้วครับช่วง มันก็หลายอย่างนะครับคนขับแมคโครนี่บางคนก็ถนัดตักดินบางคนก็ถนัดขุดสระขุดบ่อลอกคลองลอกไร่นาลอกนั่นไปนะครับบางคนลอกไร่นาลอกงามนะครับลอกงามลอก สุดยอดฝีมือเลยแหละนะครับนะ ไปเบิ่งเขาเจ้าลอกเด็กน้อยหัดขับใหม่ก็ลอกงามนะครับลอกนาลอกหยังแต่ว่าบางคนก็อาจขุดบ่อขุดสระบ่ทันเป็นอีหยังนี่นะ สมัยตะกี้ก็เสียดายอยู่ครับบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ เพื่อนๆให้ หมู่ได้เบิ่งนะครับผมตอนนั้นก็โทรศัพท์ก็บ่ค่อยหยิบบ่ค่อยใช้นะครับแต่ว่าก็มีแต่ไลฟ์สดไว้นะครับไลฟ์สดขุดสระขุดหยังจังซี่นะครับ ขุดสระ หมอดิน สระสปกนะครับหรือว่าสระชาวบ้านสระชาวบ้านนี่ยากนะครับเพราะว่าขุดสระชาวบ้านง่ายบ่แม่นนะครับเด้อ สระชาวบ้านนี่ยากนำเอาใจครับสระหมอดินสระหยังมันมีสเปคบอกนะครับแต่ว่าสระชาวบ้านบ่มีสเปคนะครับ บ่มีสเปคแล้วก็คือสิขุดไสไปไสก็ขุดนะครับ